สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับกีวีนะคะวีจะพาทุกคนมาชมโครงการคอนโดใหม่จากแสนสิริค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีคอนเซ็ปต์โดดเด่นที่สุด ร้อนแรงที่สุด นั่นก็คือเอดเซ็นทรัลพัทยานั่นเองค่ะ สำหรับโครงการคอนโดเอดเซ็นทรัลพัทยานะคะ เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเป็นไข่แดงของเมืองพัทยาเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะตั้งอยู่ใจกลางพัทยาจริงๆ บนถนนพัทยาสาย 2 ค่ะ ความพิเศษของที่นี่เลยก็คืออยู่ใกล้กับทะเลเพียงแค่เอื้อมค่ะ จากโครงการเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้น สามารถเดินไปชายหาดพัทยาได้เลยชิลๆและรอบๆ โครงการยังรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งร้านค้า ร้านอาหาร คลับ บาร์ค่ะ ขับรถเพียง 5 นาทีถึงห้างดังอย่าง Central Festival พัทยา และ 10 นาทีนะคะ ถึง Terminal 21 แล้วค่ะ โดยที่นี่นะคะมีทั้งหมด 603 ยูนิตค่ะ เป็นคอนโดสูง 31 ชั้น วันนี้นะคะวิก็มาในธีมสีแดงฉานแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะที่นี่เขาเป็นโครงการที่มีคอนเซปต์ร้อนแรงที่สุดค่ะ ที่บอกว่าร้อนแรงที่สุดนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้inspiration มาจากความเป็น Modern Chinese ค่ะทุกคน ได้มีการนำเอาเรื่องของ sense นะคะ ก็คือมีเหล็ก ไม้ ดิน น้ำ ลมไฟ ทั้งหมดนี้นะคะ มาหลอมรวมกันจนเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบทั้งโครงการเลยค่ะทำให้ที่นี่นะคะ ฉีกกฎความเป็นคอนโดมิเนียมแบบเดิมๆไปเลยค่ะ แล้วก็ดีไซน์มานะคะ เพื่อเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเอจอย่างเราด้วยค่ะ เดี๋ยววิพาไปดูส่วนแรกของโครงการกันเลยดีกว่า ตามมาค่ะ และจุดแรกของชั้น G นะคะก็คือโซนนี้เลยค่ะ Welcome Garden ค่ะ เป็นโซนพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ตั้งแต่ทางเข้าโครงการมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะถูกออกแบบไว้ให้นั่งรับลมธรรมชาติพร้อมกับธรรมชาติที่ร่มรื่นค่ะ และจุดที่วิยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าจุด drop off area ค่ะ ซึ่งถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ double space เชื่อมต่อกันกับชั้น 2 ค่ะทำให้ตรงนี้นะคะมีความรู้สึกโอโถง โปร่ง โล่งสบาย และที่สำคัญนะคะ เพิ่มความชิลด้วยน้ำตกรอบๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ โซนชั้น 2 ตรงนี้นะคะก็คือ Semi Outdoor Lobby ค่ะ ที่ให้ลูกบ้านทุกคนนะคะ ได้มาพักผ่อน รับลมเย็นสบายค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกันกับด้านในก็คือโซนของ Indoor Lobby Lounge ที่มีดีไซน์ที่หรูหราค่ะ ตั้งแต่ชั้น G จนมาถึงชั้น 2 นะคะ เราจะออกแบบโดยใช้ดีไซน์ที่โดดเด่น โดยการใช้สีดำตัดกับสีทองแดงค่ะทำพื้นผิวและลวดลายบนผนังให้มีความขรุขระ เหมือนผนังถ้ำพื้นด้านในทำลายหินอ่อน ตกแต่งฝ้าเพดานให้เหมือนเป็นรอยแยกของพื้นโลกที่มีลาวาไหลประทุออกมา พร้อม sculpture ลายรากไม้ที่มีความหรูหราห้อยลงมาจากเพดานค่ะ เปรียบเสมือนเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ใต้พื้นโลกเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันคะทุกคนแค่ชั้นแรกเนี่ยนะคะ ก็ปังปุริเย่ขนาดนี้แล้ว แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ข้างบนยังมีไฮไลท์รออยู่อีกเพียบ ตามไปดูกันเลยค่ะ กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 5 นะคะ มาต่อกันที่ Step Garden ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทุกคนได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดเลยค่ะ ทางโครงการออกแบบสวนขนาดใหญ่เป็นลักษณะขั้นบันไดเป็นสเต็ปสูงต่ำล้อไปกับเกลียวคลื่นของเมืองพัทยาค่ะ และที่นี่ยังมีแสนสิริ Backyard แปลงผักสวนครัวที่ลูกบ้านสามารถเก็บผลผลิตไปทำอาหารได้อีกด้วยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น 30 นะคะ ชั้นนี้เป็นส่วนของโซนพักอาศัยและ Facility ต่างๆ ในโครงการค่ะ ที่เรายกส่วนกลางมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ลูกบ้านได้ใช้งานและรับชมวิวเมืองพัทยาได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ และในส่วนของโซนฟิตเนสนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบมาให้กระตุ้นความรู้สึก active อยากออกกำลังกายมากขึ้นไปอีกด้วยคอนเซปต์ของลมพายุค่ะ ที่นี่เลือกใช้สีทองแดงและกระจกสีชาดำ ตกแต่งฝ้าเพดานเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมตัดกัน ดีไซน์การวางไฟให้เหมือนเป็นเส้นแสงสายฟ้า สร้างบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยพลังแบบล้นเหลือเลยค่ะ พื้นนะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องยาง รองรับการกระแทกอย่างดี ครบครันด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายที่หลากหลายมากถึง 12 เครื่อง ทุกคนคะและห้องนี้นะคะ ก็ยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือนี่เลย เครื่อง Interactive Boxing เครื่องนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำให้เราสามารถสนุกสนานไปกับการออกกำลังกายแล้วก็ Fit and Firm ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามี challenge ด้วยให้เราเลือกทำได้นะคะ ตามขีดจำกัดของตัวเองเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพูดถึงพัทยาเนี่ยทุกๆ คนก็จะนึกถึงกีฬามวยไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่เขาดังมากๆ เราค่ะมีกระสอบทรายให้ไว้ที่ด้านนอกด้วยนะคะสำหรับแฟนกีฬามวยไทยนั่นเอง รับรองเลยค่ะว่าอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือน เราก็จะมี bikini body แล้วก็มีซิกแพคกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ และตรงข้ามกับห้องฟิตเนสนี้นะคะ ก็จะเป็น Steam and Sauna Room ค่ะ ที่สามารถนั่งอบไอน้ำแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปพร้อม ๆ กันได้ พร้อมกับห้องอาบน้ำแบบ sexy bath แยกฝั่งชายหญิงด้วยค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือห้อง Social Room นั่นเองค่ะ ที่ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชุมทำงาน นั่ง chit chat กับเพื่อนหรือว่าฟังเพลงเนี่ยได้หมดเลยค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือโต๊ะปิงปองขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางกิจกรรมให้กับลูกบ้านนั่นเองค่ะ ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ที่เชื่อมกันนะคะ ก็คือ Sky Lounge ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ คือโซนนี้เลยค่ะ Sky Lounge นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะถูกออกแบบให้มีความรู้สึกตื่นเต้น ร้อนแรงกับธีมไฟค่ะ เลือกใช้สีดำสลับกับแดง และ material ที่หรูหราผสมผสานกันของเหล็ก หิน พื้นลายหินอ่อนไล่สี และ top counter กรุด้วยหินอ่อน Cipollino Ondulato Marble ที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีค่ะ ตกแต่งฝ้าเพดานด้วยม่านโซ่สีทองแดง จัดวางให้มีความพริ้วไหวเสมือนเปลวไฟเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะเราทำมาเพื่อรองรับสายปาร์ตี้โดยเฉพาะค่ะ ตรงนี้เรามีที่นั่งรองรับมากมายเลยค่ะ มาพร้อมกับตู้เย็นนะคะ ตู้แช่ไวน์รวมไปถึงโต๊ะพูลทางด้านหลังวิอีกด้วย รับรองว่าปาร์ตี้ได้สุดเหวี่ยงยันเช้าไปเลยค่ะ ทุกคนคะและจากจุดที่วิยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มองขึ้นไปทางด้านบนเราจะเห็นสระว่ายน้ำสีทองด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ แค่ชื่อก็ว้าวแล้ววิเชื่อว่าทุกคนคงอยากเห็นแล้ววิเองก็ด้วย ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดินขึ้นมาตามขั้นบันไดนะคะ ผ่านจุดชมวิว เราจะมาถึงที่ชั้น 31 ค่ะ ซึ่งชั้นนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีไฮไลท์ที่สุดของโครงการนี้อยู่ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Champagne Gold Infinity Pool หรือว่าสระว่ายน้ำสีทองนั่นเอง วิอยากเห็นมาก ๆ แล้วค่ะ ตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทางโครงการออกแบบสระว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ก็คือสระเด็กสระผู้ใหญ่ และส่วนที่ยื่นออกไปรับกับวิวทะเลอ่าวไทยแบบเต็ม ๆ คือสระว่ายน้ำสีทองแชมเปญเลือกใช้วัสดุเป็นกระเบื้องโมเสกสีทองสลับดำ พร้อมทั้งผนังกระจกตรงส่วนปลาย ให้สามารถดำน้ำไปชมวิวไปได้ด้วยค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิวไฮไลท์แบบนี้ เรียกได้ว่าว้าวสุดๆ ไปเลยค่ะ บนชั้นนี้นะคะก็ยังมีHill Garden และ Sunken Seat ให้คุณมาพักผ่อนหย่อนใจในสวนสวย จบครบทุกความต้องการในวันพักผ่อนเลยล่ะค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ที่นี่ยังมีservice อื่น ๆ รองรับ ที่จะมาอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม ทั้งจุดจอด EV Charger Station Laundry Service ที่มีระบบแจ้งเตือนผ่าน Home Service Application เมื่อเสร็จสิ้น ห้อง Mail Room ที่รองรับเอกสารและจดหมายต่างๆ ของลูกบ้านด้วยค่ะ มาในโซนของห้องตัวอย่างกันบ้างนะคะทุกคนมี 2 สไตล์มาให้ชมด้วยกันค่ะ อย่างห้องนี้นะคะมาในธีม Oriental ค่ะ เป็นห้อง one bedroom ขนาด 26.5 ตารางเมตร มีแรงบันดาลใจมาจากชาวเอเชียตะวันออกนะคะ โดยมีคอนเซปต์บนความยั่งยืน รักธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เลือกใช้ของตกแต่งที่มีสีสันไปในทางโทนสีแดงแล้วก็สีทองนะคะ สะท้อนบรรยากาศแบบ Modern Oriental ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ห้องนอนและห้องรับแขกนะคะ ฝ้าเพดานสูงถึง 2.7 เมตร ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ และด้วยพัทยานะคะเป็นเมืองติดทะเลค่ะ เราเลยเลือกใช้วัสดุเป็นพื้นกระเบื้องยางแบบกันความชื้นด้วยค่ะ ทุกห้องของโครงการจะเป็นแบบ fully furnished นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า โซฟา โต๊ะกลาง มี digital door lock ค่ะ จากแบรนด์อิกลูให้ทุกห้องในส่วนของครัวนะคะ ก็จะมีเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน และอ่างล้างจานใช้เป็นแบรนด์เมกทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เพดานสูง 2.5 เมตร ผนังตกแต่งกระเบื้องเซรามิกสีแดง สุขภัณฑ์ทั้งหมดจากคอตโต้ค่ะ และมากันที่อีกหนึ่งสไตล์การแต่งห้องค่ะ ห้องนี้มาในธีมวาเลนติโน เป็นห้อง one bedroom ขนาด 27 ตารางเมตร ห้องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวยุโรปค่ะ เลือกใช้สีทองตัดกับสีน้ำเงินน้ำทะเล ให้มีกลิ่นอายของเมืองริมทะเลและการล่องเรือ นำ standard เฟอร์นิเจอร์เข้ามาใช้ในการแต่งให้มีความรู้สึก warm and cozy โดยเลือกของตกแต่งที่เป็นงานศิลปะร่วมสมัยที่สนุกสนาน จัดวาง layout โซฟาที่ห้องนั่งเล่น ให้สามารถ take view ของทะเลพัทยาได้ตลอดแนวเลยค่ะ ส่วนเรื่องของ Layout นะคะ ที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทุกห้องได้วิวอย่างแน่นอน เพราะโครงการเนี่ยออกแบบบิดมุมตึกให้รับวิวทะเลทั้งหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาบังสายตาอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ซื้อห้องไปเรามีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วยังไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะเขาให้เครื่องใช้ไฟฟ้า ชุดเครื่องนอน kitchenware เรียกได้ว่าลากกระเป๋าเข้ามาอย่างเดียว อยู่ได้เลยค่ะ แสนสิริใส่ใจและคำนึงถึงเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ Lift 24 บริการด้านความปลอดภัยแบบ Real Time ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัย และกล้อง CCTV คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ซึ่งจะแจ้งไปยังห้องรปภ. เพื่อให้มาตรวจเช็คได้ทันเวลาค่ะ การบริหารจัดการที่อยู่อาศัยอย่างมืออาชีพ โดยบริษัท Plus Property บริษัทลูกภายใต้แสนสิริ ผู้มีความเชี่ยวชาญ ทั้งการซื้อ ขาย และการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ สุดท้ายที่แสนสิริอยากจะมอบให้กับลูกบ้านก็คือแสนสิริแฟมิลี่กิจกรรมต่างๆ และบริการเพื่อให้ลูกบ้าน ผู้อยู่อาศัย และครอบครัวเติมเต็มประสบการณ์ความสุขร่วมกันค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ หรือโทร 1685 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคงได้ชมความสวยของโครงการไปทั้งหมดแล้ว วิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ